ในโลกของโปเกมอน การที่เราจะเป็นโปเกมอนแชมเปี้ยนได้นั้น เราต้องได้รับเข็มกลัดทั้ง 8 ของ gymleader ที่ประจำการในแต่ละเมือง เพื่อแสดงให้เห็นว่าเรานั้นมีคุณสมบัติที่จะท้าทายโปเกมอนลีก ซึ่งในแต่ละยิม gymleader ก็จะมีท่าที่ชำนาญแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นยิมน้ำ ยิมพืช ยิมไฟ หรือแม้กระทั่งยิมสายฟ้า ความยากง่ายก็จะต่างกันด้วย ซึ่งจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น โปเกมอนที่ใช้ ท่าโจมตี stat หรือแม้กระทั่งโปเกมอนที่เราสามารถใช้ได้ณตอนนั้น ซึ่งจะมี gymleader คนหนึ่งที่สามารถสยบเทรนเนอร์ไว้ใต้เท้ามากมาย ทำให้เทรนเนอร์ทั้งหลายจำ gymleader คนนี้ได้จนวันตาย gymleader คนนั้นก็คือ Whitney นั่นเองครับ Whitney เป็น gymleader ประเภท normal ซึ่งเธอจะมีโปเกมอน 2 ตัวนั่นก็คือ 1. เคฟารี่เลเวล18 ที่มีท่าโจมตีก็คือ Encore Mimic Double Slap แล้วก็ Metronome กับ Miltank เลเวล20 ที่มีท่าโจมตีก็คือ Stop Attract Milk Drink แล้วก็ Roll Out ซึ่งถ้าเทียบกับ gymleader ลำดับที่ 3 ของภูมิภาคอื่น จะเห็นได้ว่าตัวทีม Whitney เองมีเลเวลที่น้อยกว่าถึง 7-8 เลเวล แถมยังมีโปเกมอนที่น้อยกว่าด้วย แต่ว่าความโหดเหี้ยมของ Whitney นั้นไม่ใช่เล่นๆเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เปิดมาตัวแรก เคฟารี่ คือเคฟารี่นั้นไม่ได้น่ากลัวมาก สามารถจัดการได้ง่ายๆเลย แต่ที่ต้องระวังก็คือท่า Metronome ซึ่งมันเป็นท่าที่จะเสกท่าแบบสุ่ม ไม่จำกัดความสามารถ มีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ ถ้าเราไม่ระวังอาจจะเสียท่าได้ง่ายๆ อีกอย่างที่ต้องระวังก็คือ ability Cute Charm ที่มีมาเพิ่มในภาค Heart Gold Soul Silver Effect ก็คือถ้าเกิดว่าเราไปแตะตัวเคฟารี่นั้น ก็จะมีโอกาสที่จะติดโหดได้ถึง 30%เลยทำให้เราจัดการมันลงยากขึ้นนิดนึง มาถึงตัวที่2 Miltank นี่คือตัวปัญหาหลักของวิดีโอนี้เลยครับ เราจะมาดูที่ stat กันก่อน Miltank มี base stat total อยู่ถึง 490 เนื่องจากว่ามันเป็นโปเกมอนที่ไม่สามารถวิวัฒนาการได้ หรือก็คือ one stage evolution และเมื่อเอาไปเทียบกับตัวละครที่เก่งที่สุดของเรา ที่น่าจะเป็น starter ร่าง 2 มี base stat อยู่แค่ 405 ซึ่งต่างกันแบบมาก ๆ และระหว่างที่ผมค้นหาข้อมูล มีคนใช้ hack จับ Miltank ของ Whitney มาเพื่อดู stat ซึ่ง stat มันบ้ามาก ๆ เขาก็เอาไปเทียบกับตัว starter ร่าง 2 ของเขาที่มี stat คล้าย ๆ กัน แต่ starter ตัวนั้นอะเลเวล 25 หมายความว่าถ้าเราจะทัดเทียบกับ Miltank ในด้าน stat ได้ จะต้องไป over level มาเพื่อสู้กับเธอ แล้วยังไม่พอ ไอ้ Miltank เนี่ย มันดันเป็นวัวที่เร็วมาก ๆ มีค่า base speed สูงถึง 100 หมายความว่าโดยส่วนใหญ่เธอจะได้ออกท่าตีเราก่อน มาดูปัญหาต่อไปกันดีกว่า Miltank นั้นเป็นประเภท normal ซึ่งแพ้ธาตุเดียวนั่นก็คือธาตุต่อสู้ แล้วระหว่างทางที่เรามา Golden Road นั้นโปเกมอนธาตุต่อสู้ไม่มีให้จับเลยแม้แต่ตัวเดียว แต่ว่าเรายังมีวิธีการได้รับโปเกมอนธาตุต่อสู้อยู่ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีหลัง แต่บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ใช้โปเกมอนธาตุผีก็ได้นี่ normal ตีผีไม่เข้า ใช่ครับ ตีไม่เข้าแต่ว่าเราอ่ะจะโดนท่า Roll Out แทน ไม่พอในภาครีเมค Heart Gold Soul Silver Miltank มี Ability Scrappy เพิ่มมาด้วย เอฟเฟกของมันก็คือสามารถใช้ท่า normal ตีผีเข้าได้ด้วย โคตรจะใจร้ายเลย stat ไปแล้วธาตุไปแล้ว มาดูกันที่ Move Set กันดีกว่า ผมบอกเลยว่ามีปัญหาทุกท่า ท่าแรก Stomp มี Base Power ที่ 65 และเป็นท่า Stab ด้วยเนื่องจากเป็นท่า normal โดนเข้าไปคือจุกแน่นอน ยังไม่พอยังมีbonus effect ด้วยก็คือ มีโอกาส 30%ที่จะติดอาการติดชะงักด้วย และไอ้วัวบ้าเนี่ยดันเร็วมาก ถ้าดวงไม่ดี มีโอกาสที่เราจะโดน Stomp ติดชะงักวนจนตายได้เลย ท่าที่ 2 Attract Attract คือท่าที่มีความสามารถในการยั่วยวนเพศตรงข้ามได้ทำให้มีโอกาสติดหัวใจถึง 50%ซึ่งนั่นคือโอกาสที่เราจะตีโดนคือ 50-50 วิธีแก้ก็คือการนำโปเกมอนเพศเมียมาสู้ ไม่ก็เปลี่ยนตัวออก แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่า starter ทุกภาค มีโอกาสที่จะเป็นเพศผู้สูงถึง 87.5%หรือก็คือทั้งโลกอ่ะโดนไอ้วัวบ้าเนี่ยยั่วยวนไปแล้ว 87.5%ถ้าคุณกำลังเล่นภาค Gold Silver แล้วได้ตัวเมียเนี่ยถือว่าคุณโชคดีเลยครับ ท่าที่ 3 Milk Drink เป็นท่าที่สามารถรีเลือดกลับมาได้ถึง 50% บวกกับ base stat HP ที่ 95 ทำให้การที่เราจะฆ่า Miltank ภายในฉับเดียวเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ความรู้สึกที่ตีไปตั้งนานแล้ว มันฮิวกลับมาเต็มเนี่ย มันรู้สึกแย่จริงๆนะ แถมมันยังฮิวได้ถึง 10 ครั้งด้วยกัน ท่าสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด Roll Out Roll Out เป็นท่าที่ผู้ใช้จะใช้ท่าซ้ำ 5 ครั้ง แล้วถ้าเกิดว่าตีสำเร็จ ครั้งต่อไป Base Power จะเพิ่มขึ้น 2 เท่า โดยที่ครั้งแรกจะเริ่มที่ 30 ครั้งที่ 2 60 ครั้งที่ 3 120 ครั้งที่ 4 240 และครั้งสุดท้าย 480 ซึ่งเป็นท่าที่แรงที่สุดในโปเกมอนแล้ว ใครโดนก็ดับ แต่ว่าโอกาสออกท่าก็จะเป็น 90 81 73 66 59 ตามลำดับ เป็นท่าที่แรงและมีความเสี่ยง แล้ว Miltank เป็นตัวที่ใช้ท่านี้ได้ดีมาก ด้วยความที่ Miltank เนี่ยมีค่าความอึดที่สูง และมี Milk Drink ที่คอยเติมเลือดตลอดเวลาทำให้ไม่จำเป็นต้องกลัวที่จะใช้ท่านี้เลย มีวิธีที่จัดการท่านี้ได้ นั่นก็คือการใช้ท่าลด accuracy ท่าที่ลด accuracy ก็จะมีอย่างเช่น Sand Attack หรือว่า Smoke Screen มันทำให้โอกาสที่โอกาสจะตีโดนน้อยลง
Miss.
หลังจากที่ผมเล่ามา การที่จะชนะ Whitney นั้นเป็นเรื่องที่ยากพอตัวสำหรับใครที่ผ่านมาแล้ว คุณเก่งมากครับ ผมตบมือให้ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นภาค Gold Silver หรือว่าภาค Heart Gold Soul Silver นั้น และยังไม่เคยสู้ Whitney ผมขอแนะนำ3วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยจัดการเจ้า Miltank ได้ง่ายขึ้น วิธีแรกให้เราเลือกโทโทไดเป็น starter ซึ่งตอนที่เราเลเวล 7 เราจะได้ท่า Rage มา แล้วท่า Rage เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีเรา 1 ระดับทุกครั้งที่เราโดนตี หรือแผนนี้ก็คือการวัดสู้กันไปเลย วิธีที่ 2 ให้จับจิโอดูดหรือว่าออนิกซ์เพศเมียมาสู้ ด้วยความที่ว่าทั้งสองเป็นประเภทหินและดินทำให้เราสามารถ resist ทุกท่าของ Miltank ได้ เราสามารถใช้ Screen ของออนิกซ์เพื่อลดพลังป้องกันทำให้เราจัดการได้ง่ายขึ้น หรือว่าเราใช้ Defense Core ของ Geodude ทำให้เราอึดขึ้นได้และสามารถใช้ท่า Magnitude ที่ค่อนข้างแรง วิธีที่ 3 ก็คือไปจับดอลซี่ที่ถนนหมายเลข 34 เพื่อไปแลกกับมาช็อปที่ชื่อว่ามัสโซได้ในศูนย์การค้า เป็นโปเกมอนธาตุต่อสู้ที่เราสามารถใช้ต่อกรกับ Miltank ได้ จริงๆ มีอีกตัวที่อยากแนะนำก็คือเฮราคอส แต่ว่าแนะนำเฉพาะภาค Heart Gold Soul Silver นะ เพราะว่าในภาค Gold Silver เฮราคอสไม่มีท่าต่อสู้เลยจนกว่าจะเลเวล 27 แล้วว่าท่านั้นน่ะมันก็คือท่าเคาน์เตอร์ ก็เลยแนะนำภาค Heart Gold Soul Silver ที่เลเวล 19 ก็สามารถเรียนท่า Big Break ได้แล้ว พอเรารู้ว่าเราควรสู้ยังไง การที่เราจะเอาชนะ Whitney ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ใครที่คิดถึง Whitney ก็ไปหยิบเกมบอยส์หรือว่า Nintendo DS ไปหาน้องเขาได้ ส่วนใครที่อยากให้ผมทำตัวละครอะไรเพิ่ม ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูล ไปหาวิธีแก้มาให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ขอบคุณครับ ไว้เจอกัน